สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เกี่ยวกับอาหารและโภชนาการนะคะ ในหนังสือหน้าที่ 38 นะคะ ให้เด็กๆเปิดดูในหนังสือหน้าที่ 38 นะคะ เกี่ยวกับ การล้างผักและผลไม้นะคะ ผักและผลไม้นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะมีวิตามินและสารเกลือและเกลือแร่นะคะ ช่วยเสริมสร้างร่างกายของเราให้แข็งแรงนะคะ คุณครูก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบทานผักแล้วก็ผลไม้เป็นอย่างมากนะคะ มันสามารถช่วยให้เรานะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ สามารถขับถ่ายได้สะดวกป้องกัน อาการท้องผูกได้นะคะ ก่อนที่เราจะนำพวกผักและผลไม้มาทานนะคะ เราก็จะต้องมีการทำความสะอาดหรือล้างผักผลไม้เหล่านั้นก่อนนะคะ ผักที่ควรนำมาล้างก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น องุ่น ชมพู่ สาลี่ แอปเปิ้ล ส้ม ฝรั่ง สตรอเบอรี่ มะม่วง มะละกอ ในส่วนของนี้พวกนี้นะคะ เขาจะมีเปลือกที่ไม่ต้องแกะเปลือกนะคะ ก็คือเอาไปล้างเลยนะคะ ล้างเสร็จแล้วตากให้แห้งก็สามารถทานได้นะคะ แต่จะมีผลไม้บางชนิดที่จะต้อง ปอกเปลือกก่อนรับประทานนะคะ ที่โดยเฉพาะผลไม้แบบที่ไม่ต้องล้างเลย ไม่ต้องล้าง แต่ว่าต้องปอกเปลือกก่อนรับประทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนขนุน สับปะรด มะพร้าวอ่อน ส้มโอ กล้วย อย่างนี้นะคะ คือ เขาเหล่านี้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องล้างนะคะ แต่ว่าต้องควรที่จะปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยนำมารับประทานนั่นเองนะคะ ผลไม้มีอยู่2รูปแบบใช่ไหมคะ ก็คือล้าง เปลือกอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็กิน แต่ก็จะมีบางประเภทที่ต้อง แกะเปลือกก่อนแล้วก็นำมากินได้นั่นเองนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมี งานให้เด็กๆได้ทำนะคะ เกี่ยวกับ ผลไม้ที่เราชอบนะคะ หรืออาหารที่เราชอบ ผักที่เราชอบนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดรูปผลไม้ที่ตนเองชอบนะคะ กี่ชนิดก็ได้แล้วแต่เด็กๆนะคะ แล้วแต่เด็กๆว่าเด็กๆชอบผลไม้ชนิดไหนนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ผลไม้ที่ฉันชอบนะคะ เลือกมา 1 2 3 ชนิดก็ได้นะคะ ให้เด็กๆเลือกมาแล้วก็บอกชื่อด้วยนะคะ ว่าผลไม้ที่เราวาดนั้นชื่อว่าอะไรระบายสีให้สวยงามนะคะ งาน ก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพผลไม้ที่ตนเองชอบนะคะ มา 3 ชนิดนะคะเอา 3 ชนิดเลยแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วระบายสีถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะคะ อย่าลืมบอกชื่อผลไม้ด้วยนะคะ ว่าเป็นผลไม้ชนิดไหนนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้คะแนนค่ะสำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ